สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนเกิด ราศีพฤษภและลัคนาพฤษภสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเป็นใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาที่ believer สามหกเก้า ตรงด้านล่างตรงที่ผมชี้ตรงนี้แอดไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นราคาพิเศษลดให้ เหลือวันน่าจะวันสุดท้ายแล้วครับ ก็คือวันที่ สิบ เดือนมิถุนายนนะครับ วันที่ สิบ มิถุนายนเป็นวันสุดท้ายแอดไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ก็จะราคาพิเศษครับ ลดให้สองต่อไม่ได้มีมาบ่อยเนาะ ใครที่อยากได้ราคาพิเศษก็รีบกันเลยครับโค้งสุดท้ายแล้ว คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ซีรีส์พื้นวาสนาในดวงชะตา ด้านของการเงินหรือภพกระดุมพระ เราห่างเหินไปกับการพยากรณ์คลิปพื้นวาสนากันไปพอสมควร เพราะเนื่องจากว่าเราทำพยากรณ์ดาวย้ายคือตรีเทพเนาะ ตรีเทพย้ายสามดวง มันก็เลยทำให้ ยืดเยื้อนิดนึง ก็เลยทำให้หยุดทำไปพักหนึ่ง ทีนี้เรากลับมาแล้ว เราทำไปคลิปที่แล้วเนี่ยได้รับการตอบรับดีมาก ก็คือภพเรือนสุภะ ซึ่งหมายถึงความสำเร็จอนาคตข้างหน้าว่าเราจะเป็นอย่างไร ก็ย้อนกลับไปฟังได้หากันได้นะครับ เซิร์ชเอาเนาะ เพราะว่าผมขอไม่เอามาโพสต์ข้างใต้ เพราะว่าผมก็หาไม่เจอเนาะ คือไม่ไม่มีเวลาจริงๆ เพราะตอนนี้ผมกำลัง ยุ่งๆอยู่นิดนึงนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูพื้นวาสนาในดวงชะตาด้านการเงินเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า การเงินไม่เข้าใครออกใคร เรามี เงินมันก็ถือว่าช่วยให้ชีวิตเราง่ายขึ้น เดี๋ยวเรามาดูกันว่าการเงินการทองของคนพฤษภเป็นอย่างไรนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่าผมเองก็เกิดราศีพฤษภแต่ไม่ได้ลัคนาเนาะ เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจสำหรับจุดกำเนิดตนุราศีพฤษภทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือด้านราศีลัคนาใช่จุดเดียวกันครับ ตนุราศีพฤษภตรงนี้ ทีนี้ ต้องบอกไว้ก่อนว่า เดี๋ยวจะหาบอกว่ามาเรียกมาให้ดู แบบไม่ได้อะไร คือจะแบ่งออกเป็นสอง อี พี อี พี นี้เป็น อี พี แรกนะครับ จะเน้นที่ดาวสถิตในภพเรือนต่างๆ ถือว่าได้ดูฟรีไปเลยสำหรับคนที่มีดาวดวงเดียว แต่ใครมีดาวหลายดวงต้องกลับไปพิจารณาเพิ่มเติมในพื้นดวงชะตาด้วยนะครับ ว่ามัน มันหักลบทอนกันอะเออ ไม่ว่าจะบวกหรือจะลบทอนกันยังไงก็ค่อยว่ากันในดวงชะตาเพิ่มเติมอีกทีนะครับ แต่ใครมีดาวดวงเดียวก็จะเป็นอย่างที่ผมพยากรณ์ไปเลย แต่ใครที่มีดาวหลายดวงก็ไปผสมกันด้วย อย่างผมก็มีดาวสองดวงนะครับ ก็ต้องผสมกันเหมือนกันเนาะ อ่ะ ทีนี้ คน คนที่ ในกลุ่มแรกนะครับ ก็คือคนที่มีดาวการเงินสถิตในเรือนตนุจนถึงเรือนอริ ส่วน อี พี ที่สองคือผู้ที่มีดาวการเงินสถิตในเรือนปัตตนิจนถึงเรือนวินาศนะครับ แต่อย่าเพิ่งตกใจอย่าเพิ่งปิดเนาะสำหรับทุกคนต้องฟังเรือนการเงินก่อนแป๊บหนึ่งว่ามันเกี่ยวพันเกี่ยวโยงกับเรายังไง รู้เขารู้เราก็ชนะได้ ดังนั้นเนี่ยเราต้องรู้ดวงชะตาเพื่อให้เราชนะหรืออยากรวยก็ต้องดูนะครับ ต้องฟังนิดนึงเนาะอ่ะทำความเข้าใจนิดนึงครับ ทีนี้เรามาทำความเข้าใจกับภพกระดุมพระทุกคนก่อนนะครับกระดุมพระเนี่ยมันหมายถึงการเก็บสะสม ถามว่ามันจะเป็นเรื่องของการลงทุนเรื่องของการทำงานปกติแล้วเอามาเก็บพอกทวีคูณก็จะหมายถึงกระดุมพระนะครับ ก็หมายถึงว่าเงินเก็บนั่นแหละ คือมันจะมีหลายแบบนะ มันจะมี กันแก้วแหวนเงินทองหรือเรียกว่าโภคทรัพย์แล้วก็จะมีภพพันธุเนี่ยเรียกว่าอสังหาริมทรัพย์ด้วยแต่มันคนละอย่างกันนะอย่าเอามาปนกันนะครับ เอ่อแล้วก็จะมีปุตตะอีกอย่างหนึ่ง ปุตตะเนี่ยหมายถึงรายได้ที่หมายถึงเงินงานงานและก็หมายถึง เอ่อจ็อบต่างๆได้ด้วยนะครับทำงานเสริมงานจ็อบอะไรประมาณเนี้ยพาร์ทไทม์อะไรประมาณเนี้ยนะครับมันได้รายได้มาหลายทางนะครับลาภะนี่ก็ได้ได้จากโชคลาภ ดอกเบี้ยกำไรอะไรประมาณนี้ครับก็จะเป็นลาภะมันได้หลายทางแต่เราเน้นไปที่การเงินที่หมายถึงได้งานทำงานแล้วได้เงินกลับมาเนี่ยเนี่ยส่วนมากเป็นอันนี้แล้วก็มาเก็บสะสมไปเรื่อยๆให้มันพอกทวีคูณจงจำไว้ว่าใครอยากรวยต้องรู้จักเก็บตังค์ให้เป็นบริหารเงินให้เป็นตามจริงมัวแต่เก็บก็ไม่มีประโยชน์อะไรสมัยปีแรกๆที่ผมทำอะครับโอ้รายได้มันดีมาก ตอนก่อนโควิด ปีหนึ่งปีเดียวครับเป็นปีที่ขาขึ้นมากๆแล้วก็ปีโควิดปีแรกก็ถือว่าดียังดีอยู่นะครับถึงจะลองลงมาหน่อยแต่ก็ยังดีมากสองปีนั้นน่ะเป็นปีที่สามปีสิของผมสามปีก็คือชวดฉลูขานเนี่ยชวดฉลูขานปีแรกโคอ่าก่อนโควิดหนึ่งปีปีโควิดแล้วก็ปีเนี่ยนะครับฉลูเนี่ยมันทำให้ ผมอ่ะ ได้รายได้มาค่อนข้างเยอะตอนนั้นน่ะนะครับก็เลยแบบ รายได้ดีก็เก็บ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 ตะบี้ตะบันเก็บคือหมายถึงว่า ไม่ แทบจะไม่มีเงินออกจากกระเป๋าเลยอ่ะมีแต่แค่กิน กินข้าวเท่านั้นเองนะครับกินข้าวก็ อ่ะมาทำกับครอบครัวกินกันแบบคือแทบจะไม่จ่ายเงินเลยอ่ะเงินเก็บได้เยอะมากตอนนั้นแต่ผมว่ามันไม่มีความสุขมันไม่มีความสุขเลยเหมือนกับเราเหนื่อยเราทำงานมาเหนื่อยเราไม่กินไม่อะไรทั้งสิ้นไม่ไม่ไม่ได้ไปปาร์ตี้ไม่ได้แบบเอ่อกินหมูกระทะไม่ได้อะไรแบบคือแบบอะไรที่เราชอบเราไม่เราไม่ได้ทำเลย ปีสองปีสามปีนั้นเป็นปีโควิดด้วยไงมันก็เลยแบบทำอะไรก็ไม่ค่อยได้ก็เลยทำให้เราเก็บตังค์อย่างเดียวเลยมันดีครับเงินเยอะเพิ่มแบบพอกทวีคูณเลยแต่ทำให้เราเครียดแล้วทำให้เรารู้สึกว่าแบบเหนื่อยกับการทำงานเนี่ยก็เป็นจุดหนึ่งที่เราต้องระวังต้อง balance ให้ถูกคือหมายความว่าการมีตังก็ใช้บ้างเขาเรียกว่าอำนาจอยู่ในมือใช้ให้เป็นอย่า อย่าสุดโต่งไปทางใดทางหนึ่งอย่ามัวแต่เก็บมากจนเกินเหตุอย่าเก็บน้อยจนเกินเหตุหรือเรียกว่าใช้จนเกินไปอันนี้ก็ไม่ดีดังนั้น balance มันให้ถูกครับเหมือนกับว่าให้เกิดความสมดุลแต่ความสมดุลนี้ก็อย่า อย่าเอียงนะตา ตาชั่งอย่าเอียงนะครับพยายามหรือจะเอียงบ้างบางคราวแต่ต้องมีวินัย หลังจากนั้นต้องกลับมาเก็บให้คืนให้ได้ให้เร็วให้ทันผมก็อาจจะเอียงบ้างเล็กน้อยแต่ผมก็กลับมาเก็บให้ได้ทันให้มันได้ครบแล้วก็พอกขึ้นอีกให้ได้ยังคือผมเป็นคนคนหนึ่งที่ค่อนข้างเก็บเก่งนิดนึงนะครับแต่ว่าใช้ก็เก่งนะแรกๆใช้ไม่เก่งแต่พอรู้จักแอปส้มโอ้โห ลดแหลกใช่ไหมทุกวันเลขเบิ้ลอ่ะเราก็จัดเลยครับอะไรเงี้ยก็เลยเอฟ เอฟเก่งมากนะครับประมาณนั้น หลังๆมาก็เลย เอฟ เก่งนะครับก็เลยเก็บเงินน้อยลงแต่ก็ยังเก็บแล้วก็ยังได้พอขึ้นมานิดหนึ่งทีละนิดเพราะช่วงนี้มันไม่ได้อะไรจะมากมายหรอกครับเพราะว่าเราไม่ไม่ได้น้ำได้เนื้อมากมาย เศรษฐกิจมันเป็นแบบเนี้ยพวกคุณไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยได้ตังค์กันผมก็ไม่ได้เหมือนกันนั่นแหละดังนั้นเนี่ยไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้ก็เลยเออก็ก็ใช้บ้างกินบ้างเก็บนิดๆหน่อยๆไปเอาให้ว่าพอกินไปประทังไปก่อนอย่าให้เศรษฐกิจดีขึ้นก็ว่ากันไปอะไรประมาณนี้ครับอ่ะทีนี้จบแล้วใคร ใครอยากฟัง อี พี หน้าสำหรับคนที่มีดาวใน อี พี หน้าก็ไปดู อี พี หน้าได้ส่วน อี พี นี้ก็กลับมาดูกัน เริ่มต้นที่เรือนการเงินเป็นดาวพุธถูกไหมครับดาวพุธเนี่ย เป็นดาวกระดุมพระเนี่ยมันหมายถึงดาวที่โคจรไวมากเมื่อมาสถิตในเรือน ตนุเนี่ยถอยหลังกลับมานิดหนึ่งถอย กลับมาอยู่เรือนตนุจะเป็น อ่าไม่ได้ตำแหน่งอะไรเนาะแต่ว่าอยู่ในเรือน คู่ธาตุคู่ธาตุน้ำนะครับพุธกับศุกร์เป็นดาวคู่ธาตุน้ำ ดาวพุธมันอยู่เรือน ศุกร์จึงดีแต่ไม่ได้หมายถึงได้ตำแหน่งไม่มีตำแหน่งรองรับในทางโหราศาสตร์นะครับทีนี้ดาวพุธกุมรักเนี่ยก็จะเป็นเฉยๆพุธเฉยๆก็หมายถึงกระดุมพระกุมตัวเรียกว่ากระดุมพระตนุหรือกระดุมพระสถิตเรือนตนุนะครับ และก็ปุตตะมาเรือนตนุด้วยเนาะแต่เดี๋ยวค่อยว่ากันเอาเป็นว่ากระดุมพระตนุก่อนกระดุมพระตนุเนี่ยหมายถึงเงินวิ่งก็หาตัวตนใช่ไหมไม่ใช่ตัวเองวิ่งก็หาการเงินนะถ้าใครมีดาวศุกร์อยู่ที่ราศีมิถุนอันนี้จะ ตัวเองวิ่งก็หาการเงินหาโอกาสช่องทางการทำมาหากินคือเป็นคนขยันแต่คนเนี้ยจะขยันไม่ขยันไม่รู้แหละแต่เงินวิ่งก็หาเหมือนกันอ่าเป็นคนมีโชคแล้วกันมีโชคด้านการเงินนะครับ มีโชคด้านการเงินอย่างเดียวไม่ได้มีเรื่องการเสี่ยงหวยเลยเบอร์ไม่เกี่ยวนะครับทีนี้พอล่าเอ่อพอเงินเนี่ยมาทับตัวเนี่ยมาโกยทับตัวเนี่ยก็เหมือนกับว่าโอกาสอยู่ที่ตัวเราละแต่เราต้องทำจำไว้ว่า มันมันมาทับตัวเอ่อแต่เป็นดาวพุธไม่ได้ยากเนาะก็หมายถึงการ คิดการ วางแผนคือดาวพุธเนี่ยเป็นดาวศุภเคราะห์แปลว่าได้ง่าย อ่าถ้าเผื่อใครที่มีดาวไปตกการเงินไปตกที่ไหนอ่ะไปดูมันเป็นดาวศุภเคราะห์ถือว่าคนพฤษภโชคดีตรงที่ว่าดาวพุธเนี่ยเป็นดาวศุภเคราะห์เมื่อไปโคจรอยู่ตรงไหนก็จะได้ง่ายไปหมดเลยยกเว้นตกอริมรณวินาศนะครับนอกนั้นคือง่าย อ่าแล้วต้องไปดูดาวด้วยว่าดาวมันเป็นคู่ศัตรูไหมถ้าเป็นคู่ศัตรูจะยากผมคนดึงแหละที่ดาวมันได้ง่ายแต่ไปกุมดาวคู่ศัตรูจึงได้ยาก ผมได้ดาวพุธเป็นเกษตรอยู่ในราศีมิถุนนี่แหละผมจึงเกี่ยวข้องกับการพูดแล้วก็จะได้ตังค์ด้วยนะครับได้พูดแล้วได้ตังค์อ่ะพูดง่ายๆนะครับดังนั้นเนี่ยดาวพุธเป็นเกษตรตรงเนี้ยกลุ่มกับดาวอีกดวงที่เป็นดาว คู่ศัตรูนะครับอยู่ในเรือนการเงินผมจึงเป็นคนที่ทั้งเก็บและก็ทั้งจ่ายแล้วก็เป็นคนที่ เขาเรียกอะไรอะหาเงินยากไม่ได้หาเงินง่ายขนาดนั้นแต่เวลาง่ายบทมันจะง่ายมันก็ดูง่ายอยู่นะแต่ง่ายแบบไม่พีคนะคือผมเป็นคนที่ทำอะไรไม่เคยพีคนะครับทำอะไรก็แบบว่าได้ได้ระดับ คือเหมือนครึ่งๆกลางๆประมาณนั้นคือมันก็ก็สูงอยู่แต่ไม่ถึงกับแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไม่ถึงอะไรแบบนี้ครับไม่สามารถจับเงินล้านได้อะไรประมาณนี้ครับยังไม่เคยจับเงินล้านได้อะไรประมาณเนี้ยเคยจับได้แค่แสนดังนั้นเนี่ยก็เลยทำให้อ่ะ ขนาดเราทำงานไม่ใช่งานเงินเดือนแสนนี่หมายถึงปีนะครับไม่ใช่เดือนนะเอออย่าอย่าคิดว่าผมได้เงินแสนต่อเดือนนะไม่ใช่นะครับ เป็นเป็นปีหลักแสนนะครับ อ่ะนั่นแหละก็ไม่ ไม่ได้อ่ะมันเนี่ยเขามีดาวอ่าคู่ศัตรูมาอยู่ที่ราศีมิถุนแล้วก็เป็นดาวบาปเคราะห์ด้วยดังนั้นจึงทำให้ผมเนี่ยเป็นคนที่อาจจะหาเงินเนี่ยไม่ได้ง่ายซะทีเดียวแต่ยังไงดาวพุธเป็นเกษตรกลุ่มก็หมายถึงมันก็อยู่ที่ปากเรานี่แหละ เอาตัวรอดได้ด้วยปากหมายถึงว่าถึงมันจะไม่ได้แต่เราก็เอาตัวรอดได้อะไรทำนองเนี้ยเห็นไหมเราต้องไปดูนิดนึงทีนี้พอดาวพุธเป็นเกษตรเหมือนผมบ้างเนาะอ่ะอันนี้เงินทองไหลมาเทมาไม่อดไม่อยากจากตัวตนถ้าลงมือทำถ้ามัวถ้าคิดถ้าวางแผนดีๆการเงินจะดีมากส่วนถ้าดาวพุธเป็นเกษตรเนี่ยหมายถึงความมั่นคงเรื่องการเงินหมายความว่าคนคนนี้เงินทองไหลมาเทมาไม่เคยหมดไม่เคยอดไม่เคยอยากนะครับ ก็ก็จริงนะชีวิตนี้ผมไม่เคยอดไม่เคยอด อยากหิวโหยเลยนะครับแต่ ไม่ได้ดีไม่ได้หมายถึงกินหรูอยู่สบายไม่เคยนะครับ อ่า มันอยู่ที่ตัวเรานี่แหละแต่เราไม่ทำเองนะครับตามจริงทำได้มีเงินแต่ไม่ทำเพราะว่า เราอาจจะเป็นคนที่ติดนิสัยว่าเงินมันหามายากเราก็เลยไม่ค่อยอยากจะฟุ่มเฟือยอะไรทำนองนั้นครับเพราะว่ามันสุขวันนี้แต่วันวันข้างหน้ามันไม่สุขอะครับมันอดอยากผมก็เลยไม่ทำผมเป็นคนที่ค่อนข้างคิดอะไรละเอียดรอบคอบนิดหนึ่งนะครับ จะบอกว่าดาวพุธเป็นเกษตรแล้วทำให้ละเอียดรอบคอบมันก็ไม่เชิงขนาดนั้นนะครับอืมมันก็ต้องมีดาวอื่นประกอบด้วยเนาะเอาเป็นว่าใครที่มีดาวพุธเป็นเกษตรก็คิดเยอะแหละแต่ไม่ได้แปลว่าจะต้อง เก็บเก่งทุกคนไปก็ไม่เชิงแต่ว่าเงินทองมันไหลมาเทมาและได้จากการวางแผนการพูดการสื่อสาร ดาวพุธหมายถึงการพูดการสื่อสารทั้งหมดดังนั้นเนี่ยพูดแล้วได้ตังค์ ถ้าไม่ตกอริมรณวินาศหรือกลุ่มดาวอริมรณวินาศดาวขนาดดาวคู่ศัตรูก็ยังได้เลยแต่แค่อาจจะไม่เด่น อย่างผมอะพูดก็มีคนชอบและมีคนไม่ชอบยอดวิวก็ไม่ได้จะสูงมากมายตามจริงยอดวิวผมสูงกว่านี้นะครับแต่มันมีคู่แข่งเยอะในหลังๆอ่ะอันนี้คือของจริงสมัยก่อนอาจจะดูลวงตานิดนึงเพราะว่าผมทำช่วงแรกๆที่คนอื่นอาจจะยังไม่ค่อยทำมากแต่เราก็เป็นช่วงที่คนติดตามได้ คลิปหนึ่งเนี่ยเป็นหลายหมื่นในการดูนะครับต่อคลิปนะครับหนึ่ง หนึ่งหมื่นอัพนะครับดังนั้นเนี่ยมีมีหลักพันก็มีแต่แต่ว่าหลักหมื่นเนี่ยได้เป็นปกติถือว่าปกติมากเลยนะครับรายได้จาก YouTube สมัยก่อนเนี่ยผมได้เคยหลักหมื่นเลยนะครับบอกไว้ก่อนผมเคยได้เงินจาก YouTube หลักหมื่นแต่สมัยเนี้ยสองเดือนยังไม่ได้เลยครับ เดือนนึงยังไม่ได้เลยต้องต้องรอสองเดือนทบกันถึงจะได้ครั้งหนึ่งและได้ไม่เยอะด้วยหลักพันต้นๆนะครับไม่ถึง ห้าพัน นะครับเนี่ยแหละมันมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากนะครับแต่ มันมันก็มีหลายปัจจัยทำให้เรามีการผันผวนเรื่องการเงินนะครับเอาเป็นว่ามันไม่ได้ดีอย่างที่เป็นมาแล้วผมจะไม่เคยผมจะไม่เชียร์ใครสมัยก่อนนี่ผมจะเชียร์มากเลยว่า เออถ้ามีใครแบบดาวการงานเป็นวินาศหรือเกี่ยวพันกับวินาศให้มาทำอ่าเป็นยูทูบเบอร์สมัยนี้ผมจะไม่พูดคำว่ายูทูบเบอร์ออกจากปากเลยครับเพราะว่ามันเป็นช่วงไม่ใช่ช่วงขาลงแต่เป็นช่วงที่มันผุดเป็นดอกเห็ด มีคนใหญ่คนโตลงมาเล่นกันหมดดาราไงครับดาราเบอร์ใหญ่กันเนี่ยลงมาเป็น influ กันหมดเลยแล้วไอ้พวกเราจะอยู่ที่ไหนล่ะถูกป่ะครับมันก็นู่นไปต่อหางแถวนู่นนะครับประมาณนั้นยิ่งคนมาใหม่ยิ่งไม่ได้เกิดนะครับเพราะแย่งส่วนแบ่งการตลาดกันหมดแล้วคนที่มาใหม่แทบไม่ได้เกิดนะครับดังนั้นเนี่ยยากมากที่จะมีตัวตนถ้าไม่มีของดีจริงดังนั้นเนี่ยมันยากมากสำหรับ แอปแดงนี้แล้วนะครับถ้าอยากไปก็คงต้องไปต่อต่อนะครับ แต่ว่าต่อต่อก็คนเยอะเหมือนกันก็เริ่มเยอะแล้วเพราะคนก็แห่กันไปก็เอาเป็นว่ามันมันต้องมีของดีมันถึงจะสามารถเติบโตขึ้นมาได้เพราะเราไม่มีชื่อเสียงเนาะ แต่ใครหน้าตาดีพูดดีหน่อยอ่ะมันก็พอจะไปได้ไวนะครับถ้าออกหน้านะอืมอ่ะต่อไปดาวพุธอยู่ในเรือนกรกฎอันนี้ดีเหมือนกันอยู่ในเรือนคู่ธาตุนะครับอ่าขอโทษไม่ใช่คู่คู่มิตรคู่มิตรอยู่ในเรือนคู่มิตรดาวพุธในเรือนจันทร์เป็นคู่มิตรกันนะครับดาวพุธเป็นธาตุน้ำอยู่ในเรือนธาตุน้ำก็มีกำลังแต่ไม่ได้ตำแหน่งเช่นเดียวกันนะครับดาวพุธอยู่ในตำแหน่งนี้ทำให้อ่ากระดุมพระสหัชชะใช่ไหมครับหมายความว่า เงินได้จากการสื่อสารการติดต่อการเข้าสังคมการเซ็นสัญญาหมายถึงว่าต้อง connection ถึงจะได้ตังค์ ยิ่ง connection ก็จะมีช่องทางการทำมาหากินเพิ่มเติมแล้วก็มีรายได้เพิ่มเติมมาไม่ต้องสงสัยเดี๋ยวมันมีมาเองขอแค่ ปฏิสัมพันธ์เยอะๆแต่คนคนเดียวจะฟุ้งเฟ้อไปตามสังคมนิดนึงนะคือหมายถึงว่าเขามี iPhone ฉันก็ต้องมีเขามี iPhone สิบห้าฉันก็ต้องมีมีสิบหก สิบเจ็ด สิบแปดฉันก็ต้องมีมันก็เลยจะห้ามเฟ้อเฟ้อตามสังคมไปนิดนึงนะครับก็ระมัดระวังแล้วกันต่อไปดาวพุธอยู่ในตำแหน่งของพันธุเอาเป็นว่าใครมีดาวพุธอยู่ในเรือนตนุถึงเรือนปุตตะดีหมดเลยครับยกเว้นอริไว้อันเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวว่ากันทีนี้ดาวพุธอยู่ในเรือนพันธุบ้าง กระดุมพระพันธุอันนี้ดีที่สุดผมบอกเลยถ้าเป็นด้านการเงินคือดีที่สุดเพราะแปลว่าความมั่นคงพันธุคือความมั่นคงและอสังหาดังนั้นเอาเงินไปเกี่ยวข้องกับอสังหาไม่ว่าจะเป็น เราเกิดมาก็คาบเงินช้อนเงินช้อนทองมาเกิดละแต่ไม่ได้หมายถึงประมาณนั้นเอ่อหมายถึงประมาณนั้นไม่ได้หมายถึงว่าต้องคาบช้อนเงินช้อนทองมาเกิดอย่างที่ผมพูดนะครับหมายถึงประมาณนั้นคือเกิดมาครอบครัวมีความมั่นคงมีทุกอย่างให้เราแล้วอันนี้คือดีมากแต่อย่ามีดาวคู่ศัตรูนะทุกอย่างต้องไม่มีดาวคู่ศัตรูนะครับที่ผมพูดเนี่ยทุกอย่างต้องไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมในพื้นดวงเพิ่มเติมด้วยนะอันนี้เราพูดดาวดวงเดียวแต่ตามจริงเขาห้ามทายดาวดวงเดียวแต่อันนี้ทายเพราะไม่มีดาวก็เลยก็เลยพูดให้ฟังเฉยๆนะครับต้องไปต่อยอดกันเอง แต่ใครมีดาวดวงเดียวก็จะเป็นแบบนี้ กระดุมผ้าพันธุคือพอได้อสังหามาได้มรดกมาก็เอาที่ดินเนี่ยไปขายหรือไปสร้างรายได้เพิ่มเติมคือค่าเช่าได้หมดอันนี้คือดีมากเพราะว่า กระดุมพระพันธุแปลว่าเงินก้อนคุณจะได้เงินก้อน แต่ว่าอาจจะต้องใช้ระยะเวลาสักพักหนึ่งเพราะต้องมั่นคงก่อนหรือบางคนอาจจะต้องมีชื่อเสียงก่อนแล้วจะ make money ได้ดีมากอะไรประมาณนี้ต่อไปกระดุมพระปุตตะอันนี้ไปหากินกับเด็กครับใกล้ๆโรงเรียนอันนี้หากินกับเด็กไม่ได้หมายถึงกินเด็กนะครับหากินกับเด็กเนาะเออระวังระวังเสี่ยงคุกเสี่ยงตารางนะไปกินเด็กนะครับต้องระวังนะ ผมหมายถึงอันนี้ไม่ไม่ได้ทะลึ่งนะพูดความจริงเอาความจริงนะเออคือบางคนน่ะชอบเด็กไงคือแบบ เออเขาแก่กินหญ้าอ่อนนะอะไรประมาณนี้ครับเขาผมก็เข้าใจว่าทุกคนก็ชอบนั่นแหละแต่ มันมันไม่ได้นะครับต้องระวังนะครับกฎหมายเรามีนะเออ ทำอะไรระวังกฎ ทีนี้กระดุมพระไปปุตตะกระดุมพระปุตตะหมายถึงหากินกับเด็กหากินใกล้ๆเด็กนะครับเอ่อ แล้วก็กระดุมพระปุตตะหมายถึงการลงทุนเอาเงินไปลงทุนแล้วจะได้แต่อย่ามีดาวบาปเคราะห์และอย่างหนึ่งคือหมายถึงว่าอย่ามีดาวบาปเคราะห์อย่ามีดาวเอ่อเขาเรียกอะไร คู่ศัตรูดาวบาปเคราะห์แปลว่าเล่นได้ดีในช่วงแรกแต่ทีหลังอาจจะไม่เหลือนะครับส่วนถ้ามีดาวบาปเคราะห์จะขัดแย้งกันจะมีความแตกคอกันนะครับในภายหลังหรือเล่นมาค่าใช้จ่ายก็จะมากทำให้ตำพริกละลายแม่น้ำเช่นเดียวกันนะครับไปดูที่ภพตรงข้ามคือลาภะลาภะสวยไหมดาวพฤหัสถ้าพฤหัสบดีสวย อันนี้เล่นได้เลยแต่ถ้าดาวพฤหัสบดีไม่สวยอย่าเล่นเราไม่ต่างอะไรกับมีพื้นที่ดินแห้งแล้งเปล่า ไม่ก่อเกิดประโยชน์อะไรเพราะปลูกพืชอะไรมันก็ไม่ขึ้นดังนั้นก็ปล่อยมันรกร้างไว้อย่างนั้นนะครับ ดังนั้นปล่อยให้มันรกร้างเราไม่ต้องเล่นเพราะว่าเราอ่ะจะชอบเล่นมากเลย ผม เอ่ออันนี้ไม่ใช่เนาะของผมเป็นราศีคือถ้าคือถ้าปุตตะดีแต่ลาภะไม่ดีอย่าเล่นเพราะว่าคุณเป็นคนชอบลงทุนชอบเสี่ยงชอบเล่นหวยเลยเบอร์แต่ไม่เคยได้มันไม่มีประโยชน์ครับเล่นไปก็เสียเปล่าๆถ้าอยากเล่นไปเล่นพวกเกมพวกอะไรอยู่ในออนไลน์ไม่ต้องเสียตังค์จริงนะครับไปเล่นเกมสมมุติหนุนนะครับแต่ถ้าเล่นจริงๆจังๆเนี่ยต้องดูลาภผลมันงอกเงยหรือเปล่าด้วยเนาะ ต่อไปสุดท้ายคือ ดาวพุธสถิตในเรือนอริ อันเนี้ยเป็นดวงหนี้สินถูกปั๊มหน้าผากมาแต่เกิดว่าเป็นดวงหนี้สินคนนี้ต้องเป็นหนี้สินแต่หนี้สินไม่ได้น่ากลัวเสมอไปหนี้สินที่ควบคุมได้ก็ถือว่าเป็นหนี้ที่ก่อเกิดประโยชน์ทุกคนเป็นหนี้ครับถ้ามีบ้าน มีรถแต่ถ้าใครที่ เอาไปใช้ฟุ่มเฟือยเอาไปใช้ในของแบรนด์เนมของสีเทาพวกนี้อันนี้ไม่เหมาะเพราะไม่งั้นคุณจะเป็นหนี้สินไม่พอแถมยังมีการฟ้องร้องคดีความด้านการเงินด้วยเพราะการเงินมาสถิตในเดือนอริอริคือคดีความจะมีการฟ้องร้องด้านการเงินในภายหลังได้ต้องระมัดระวังครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามบริจาคการช่องช่องของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ